เดี๋ยววันนี้จะพาป๋านวมไปทำปุ้งกีนะครับ โอ้โห นี่มาแล้ว <laughs> ปุ้งกีหลวมซะเหลือเกิน เดี๋ยวต้องทำปุ้งกีสักหน่อยครับ เดี๋ยวไปร้านช่างกล้องกันครับ มาป๋า เอายัง โอ้ มา รับภารกิจอีกแล้วครับท่าน มาเลยป๋า ยาวๆยาวๆ เนี่ยปุ้งกีป๋าหลวมหมดแล้ว คอกแครกคอกแครกคอกแครกแล้ว หลวมแบบนี้ต้องทำใหม่ครับ ถ้าจะใส่บูทใหม่หมดเลย ได้อยู่ป๋าพอดีเลย ป๋านวมขับเองครับวันนี้ก็เพิ่งลอกคลองเสร็จ สวยเลย ไม่มีหญ้าเลยครับ ได้ครับป๋าได้เลย วางเลย <laughs> ป๋าไปกึ่งบูทใส่หมดเลยวะ นี่ปิดกระจก ร้านช่างกล้องเนาะ โอเคป๋า ไปครับทุกคน จวดเลย งานด่วนครับ <laughs> ป๋าบอกว่าเร่งๆมือหน่อย อยากทำปุ้งกีใจจะขาดแล้ว ปุ้งกีป๋าไม่ไหวแล้ว โอ้ ดันเนินอีกแล้ว ไหวไหมเนี่ย สามเอาเกียร์สามโอ้โห เนินยังชันอ่ะ พอดีออกมาก็เจอเนินเลยครับยังไม่ได้ส่งเลย โอ้โห เกียร์สามผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ น่าจะได้ครับ โอ้สบายเลยครับ เนินยาวด้วย โอ้มาตรฐานจัดมาตรฐานจัด ได้เฉยครับ รถผมมันแรงอยู่นะ ไปแล้ว ถึงร้านช่างกล้องแล้วครับ นี่ครับ ช่างกล้องเดี๋ยวช่างกล้องรับจบครับ สวัสดีครับช่างกล้อง โอ
ครับ
้
นี่ มาไปไปไหนเนาะ บ้านบ้านจะจูนไปเลย
เออ
นี่เลยแอบ แอบ นี่บ้านแอบเลยแอบเลย
เออ ช่างกล้องมีงานเข้าอีกแล้วงานเยอะไหมช่างกล้อง
อืมว่างเลยช่วงนี้มิตรวานเห
โอ้หวานแหอย่างเดียว
วานเห
<laughs> ช่างกล้องหาปลาอย่างเดียวเลย แอบอีกปะ หาที่จอดก่อน
อ๋อ
น่าจะคว้านแล้วเปลี่ยนบูทหมดเลยนะนี่
เร่เฮ้ยเต้มานอกเร่
ช่างกล้องทำรูเท่าไหร่นี่
ตัวนี้ไม่แพงตัวนี้
ฮะ
พันเจ็ด
รูละพันเจ็ด
อ่าจุดละพันเจ็ด
อ๋อ
มันมัน
รูรูหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ข้างหนึ่ง
ฮะ
เนี่ยจุดเดียวเนี่ย
อ๋ออันเดียวพันเจ็ดอ๋อถ้าจะควานใช่ไหม
แต่แต่
อ๋อไม่แพงนะครับ มาทำกันได้ สายแปด ตัวรวมหมดแล้ว ป๋าใช้มากี่ปีแล้วนี่
สี่ปีครับ
สี่ปีทำทีนึงจบเลยใช่ไหม
ไม่เคยได้ทำเลย
อ๋อไม่
มัน ตอน มามันก็ตกนิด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 
อืม มันก็ตามอายุการใช้งานเลยเนาะป๋า สี่ปีแล้ว เอ้า
พูดถึงมันไอ้พวกฝั่งโน้นมันไม่สำคัญอย่างนี้มันสำคัญตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ไหมป๋ามันเป็นอะไรมันงองแงงเงี้ย
ครับตัวนี้ อันนี้เปลี่ยนบูทไปเปลี่ยนบูทไปก็อาจจะโดนนิดหนึ่งครับ
อืม ครับ
ทางกองก็อาจจะตรึงใส่บูทละมั้ง
นั่นแหละ โอ้ทำไปนี่สวยเลย มือนิ่งเลยเนาะ
ได้ สองเนาะไอ้อันนี้